สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวกับลีกต่างประเทศของทัพนักตบสาวไทยของเรากันบ้างครับ แน่นอนว่า 2 คนตัวหลักทีมชาติที่ตอนนี้แฟนๆชาวไทยหลายๆคนก็คงจะรอลุ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นชัชชุอรหรือว่าอัจฉราพรจะไปเล่นลีกไหนทีมไหน ยังไงเราก็ต้องรอ Official หรือว่าเป็นทางการออกมาก่อนครับ เพราะอย่างเป็นทางการยังไม่ออกมาเลย แต่ล่าสุดทางเว็บไซต์วอลเลย์บอลเว็บหนึ่งก็ได้มีการเผยรายชื่อของผู้เล่น NEC สโมสรในลีกญี่ปุ่น แล้วก็มีชื่อชัชชุอรโมกศรีด้วยครับ แฟนๆก็แคปไว้ทัน ซึ่งล่าสุดทางเพจก็ได้เอารายชื่อของชัชชุอรออกจากรายชื่อทีม NEC ไปเรียบร้อยแล้ว แฟนๆ หลายๆ คนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าถ้าบุ๋มบิ๋มไป NEC จริง ก็คงจะดีใจไม่น้อยเลย เพราะว่าจะได้ไปเจอกับโคกะ คงจะได้ไขว้กับโคกะปังๆเลยครับ ยังไงเราก็ต้องรออย่างเป็นทางการ Official หรือว่าเพจหลักของสโมสรนั้นๆ ที่ออกมาเปิดเผยเอง ถึงจะชัวร์ๆ 100%ครับ เชื่อว่าทุกคนก็รอคอย รอกันอีกนิดครับ เชื่อว่าเร็วๆนี้เราได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ